ค่ะวันนี้เรามากินข้าวกันนะคะ
ครับ กินข้าวนะคะวันนี้กินข้าวก่อนลงงานนะคะวันนี้ได้อะไรกินบ้าง วันนี้ได้ น้ำพริกนกครับนี่น้ำพริกนก ทำเองนะครับนี่แล้วก็ แกงเห็ดซื้อเขาแล้วก็
หน่อไม้
หน่อไม้ต้มนะครับพ่อตาต้มให้
บ้าน
มากินข้าวตอนเช้า นี่ส่วนใบบัวกินผัดหมี่อร่อยไหมลูก สายนี้ก็สายเส้นครับกินเป็นเด็กเส้น ไหนเธอ ทำไมวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนล่ะ ไหนลองบอกเพื่อนๆดิ มาครับมากินข้าวน้ำกัน ทำไมใบบัวไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้ลูก
ไม่สบาย
ไม่สบายโอเค มาครับเชิญกินข้าวนำกันครับก่อนทำงาน น้ำพริกอร่อยมากอันนี้หมดแล้วได้ไหม ที่มาเมื่อละ บัวแม่มากินกันเลย นี่มาให้ เผ็ดไปไหมให้พ่อกินได้ไหมว่าแบบ ได้แล้วเนาะไม่เผ็ดมาก แฟน แม่บ้านผม รักสุขภาพครับช่วงนี้ ทำไม กลัวเดี๋ยวแม่จะอ้วนใช่ไหม แม่ก็เลยกินแบบนี้แต่ก็ยัง เพื่อนๆกินข้าวยังหำ
ก็กินข้าวยัง
<laughs> ภาษาอะไรเธอ โอ้ขโมยข้าวกินเลยตอนนี้ไม่ค่อย
แม่เอาให้หนู
ข้าวอันเดียวครับกินสามคนพ่อแม่ลูก
ถ้าเราต้องทำกินแบบคนจีนกิน พอหลายๆคนกินยังไงเหมือนเรา
ตอนนี้เรายังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่มีใครให้ความร่วมมือเรา เราต้องทำอะไร
แม่
อันนี้ไม่บัวไม่สบายไม่ถึงไม่ได้ไปโรงเรียน
ได้
ไม่สบายแต่เช้าช่วงนี้ก็ให้เข้าหน้าฝนแล้วก็ ให้ระวังเด็กน้อยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงเด็กน้อยก็จะไม่สบายบ่อยเดี๋ยวบางทีก็ติดจากเพื่อนที่โรงเรียนใช่ไหม เราก็หยุดกลัวไปติดเขาแล้วลูกเขาจะ ว่ากันเนาะ
อืม
ตาไปได้มาจากไหนเนาะ
โอ้ ทางโรงงานตรงไหนตรงนี้ขอไข่
ขอตรงดักดันดักไอ้นะ ตาก็ไปอะไรวะเขาเนี่ย
เขา
อะไรเราสูบไปแบบ ไอ้เดินเนินหินตรงตีนะทำอะไรได้ด้วย ไม่มีคนของแต่มันทำอะไรได้เยอะอยู่นะเนาะมันกว้างนะที่เราปลูกหอมตรงนั้นเดี๋ยวมันจ้ามาไว้ขางคลองเลย
ทำเนาะ
มันเป็นที่พี่หลวงนะ
ที่
แต่ผมไว้พอดีเลยก็พี่ครูไปพี่ครูก็ ทำบ้านอยู่ได้เลยไปแล้ว เขาต้องใช้ขายนะแม่ต่อเนี่ย
ยายใหม่ที่อยู่ข้างในอ่ะก็แม่โตพูดเป็น แล้วแม่โตขายนะขายที่
ยังไง
แล้วยายใหม่ก็ได้คนที่ ไม่มีเงิน
คนละ2 ไร่เนี่ย
ก็ของ
เอาใครคนแบ่งที่ให้แบ่งเห็นเท่ากัน
พี่คนใหญ่ก็น้องคนเล็ก
น้องคนหน่อยอ่ะเหมือนบ้านเขากัน
แต่พอตีข้างในไปแบ่งนะ ก็ได้ทุกคนอ่ะ แต่ที่หน้าได้แค่สองคน
ทำไมที่น้องมีแต่อยู่ทุกวันนี่ น้องไทยทำไมถึงเคยอยู่คนเดียว
เออ
ไม่
อ๋อที่ผัวแกไง
บอกอีกคนนี่ไง โอ้ใบบัวโอ้โหกินยาวครับจริง กินผัดหมี่ กินไม่เหมือนบ้านนะครับกินเขาหรือกินผัดหมี่ บัวนก น้ำพริกนก
หลายหมดถึงเหลืองที่เดือน
เริ่มออกผลแล้ว คำใหญ่มากกระเถอะ นกกระทาครับ สื่อเข้ามาที่ตลาดเลี้ยงนกกระทาขาย เมื่อตุ่นไข่ก็แล้ววะ เมื่อมันทำขาย แม่จะคุยยังไง อาจารย์มาก่อน ฟิล์มก็ยังอย่าเพิ่งเบาอ่ะ
เขาจะทำอะไรคน
เราก็ที่
แต่ว่า
กลับบ้าน
เดี๋ยวก็จะไปเอาอะไร
เอามาส่งเอง4 โมง
ไปเท่าไหร่
มาเลยไปที่
แล้วผัวเรา
ไม่ทัน
มันยังไม่ได้ทิ้งไว้หรือเปล่า
ครับ
ตัวเราเขาก็ไปเป็นคนแบบ
ไอ้เด็ก
ผัวไม่นานผัวไม่นาน
ผมไม่ทัน ผมไม่ทันหรือผมไม่นาน ผมไม่เข้ากันเนี่ย เธอ คุยกับเพื่อนๆหน่อยแล้วเราปิดคลิปแล้ว เราจะปิดคลิปแล้ว
ตัวพ่อกับแม่ต้องเตรียมตัวทำงานค่ะ
พ่อกับแม่ของเราต้องเตรียมตัวทำงานแล้วค่ะ
เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ
ได้
ถ้าชอบคลิปพ่อแม่ลูกเราก็ ฝากกด
ติดตามกดหัวใจให้ใบบัวด้วยนะคะบ๊ายบาย
ฝากดูเป็นกำลังใจให้ใบบัวแล้วครอบครัวใบบัวด้วยนะครับ
ได้
ขอกินข้าวก่อนนะครับก่อนทำงานสวัสดีครับ